ต้องค่ะ
เราไปสัมภาษณ์สาวคนนี้นะคะที่สวยแซ่บหุ่นปัง
ค่ะ อ่าฮะ
จีน่าเดอะเฟซคุณผู้ชมค่ะกับเรื่องราวของผลงานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าที่หลายคนโฟกัสเนี่ยนะก็คือเรื่องของ
อ่า
ความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มอย่างทอยปฐมพงศ์นะคะว่า
อ่าฮะ
เฮ้ยตอนนี้เนี่ยเลิกกันแล้วหรือเปล่ายังไง
เออยังไงล่ะ
คุณมีช็อตเด็ดด้วยนะเธอจะตอบไหมไปฟังค่ะ
ดีค่ะ
งานเยอะ
ดีค่ะคือทำงานอะไรอยู่คะดีค่ะเนี่ย
ดีค่ะคือทำงานเยอะเหรอ
ตอนนี้ก็ทำงานทุกวันเลย ตอนนี้โทรมมาก
อืม
อะไรแบบเนี้ยคือรับอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่าเช้าดึกแล้วก็ไปเช้าต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ยก็เที่ยงคืน ร้อนเงินค่ะ ทำเยอะเพราะร้อนเงิน
เออ
ใช่
พี่เลยมาถามจีน่า
หนูก็
หนูยังไม่สะดวก
อ่า
ยังไม่สะดวก
เหรอ
จีน่า
จริง
แต่ว่าก็คือ
จีน่า
มันคลุมเครือ
มันก็ทำไมดูคลุมเครือจังอะจีน่า
ๆแล้วเออ
ก็คือถ้าแบบสักพักหนึ่งถ้าพร้อมเราก็จะ
ออกมาพูดเองใช่ไหม
ใช่ไหมหรือว่ายังไง
เออยัง
อ่ะทำความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงมากกว่า
จีน่าโสดไหมคะ
อุ้ย
ตอนนี้สถานะจะเป็นเพื่อนกันหรือ
ทีมเราก็ครบรถเลยค่ะ แบบว่ามีหลายรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็ พร้อมใช้งานค่ะ จริงๆแล้วน้องอ่ะ ค่อนข้างจะเป็นงานอยู่แล้วด้วยค่ะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวทีนี้เขาก็ไม่ได้ เหมือนสิ่งที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเรียลิตี้มากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือน้องก็มีความพร้อมแล้วก็มีแบบว่าองศาของตัวเอง มีความคิดของตัวเองอยู่แล้ว เราอะเวลาน้องอยากจะรู้อะไรเราก็แนะนำสิ่งนั้น จริง ๆ แล้วอะสำหรับเรามันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าปกติแล้วเราก็จะอยู่ในแวดวงทั้งผู้หญิงและผู้ชายรวมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาแบบชายล้วนอะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าความเป็นผู้ชายเขาจะมีความคิดของเขามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบใจเย็นลง
อันนี้ก็มีช็อต feel นิดหนึ่งเรื่อง
ก็ต้องช็อตละแม่เป็นหนูก็ช็อตโอ
เรื่องความสัมพันธ์ก็ยังไม่พร้อมยังไม่ตอบ
ใช่เอาจริงๆมันก็ยังไม่มีใครรู้หนูก็เพิ่งจะมาช็อต feel เมื่อกี้นี่เหมือนกันว่าอ๋อ
อ่า
ใช่หรออะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวรอดูนะคะก็ให้กำลังใจคุณจีน่าไปด้วยละกันเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงการทำงานแหละด้วยอะไรห่ลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าเขาสองคนจะเป็นยังไงเนาะ
เออ ใช อืม ใช่ค่ะ
อ่ะ